มาเลยจ้า มาลองกันจ้าทุกคน ไก่กำลังทุกคนมาดูหนัง สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนนะจ้าทุกคน วันนี้ ได้เวลาหาอยู่หากินกันอีกแล้วนะจ้าทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับกับแกล้มกับข้าวนะจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่อีกเช่นเคยนะครับทุกคน ช่วงนี้จะเป็นเมนูไก่ซะมากนะครับทุกคน เพราะกับต่างจังหวัดได้วัตถุดิบ ไก่เยอะแยะเลยนะครับทุกคน คุณพ่อกับคุณแม่เอาไก่มาเป็นเสบียงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันนะจ๊ะทุกคน ครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเมนูวันนี้นะครับจะเป็นนะครับต้มยำไก่อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยวันนี้นะครับทุกคนเราจะทำการ รวนเนื้อไก่ก่อนนะจ๊ะทุกคน อันนี้จะเป็นไก่บ้านนะจ๊ะทุกคน ไปจ้าเราก็จะ ปรุงน้ำปลานะครับน้ำปลาใส่น้ำปลาไปพร้อมกับตอนที่เรารวนนะจ๊ะทุกคน ครับทุกคนมาดูนี่จ้ะทุกคน ไก่ ตอนนี้ได้มาหลายตัวอยู่นะครับทุกคน ช่วงนี้จะเป็นเมนูไก่ซะมากนะจ๊ะ เหลือเยอะเลยจ้ะทุกคน สีเหลืองอร่ามทองนะจ๊ะทุกคน ไก่ที่บ้านนี้นะครับที่บ้านโคราช กินข้าวหอมมะลินะจ๊ะทุกคน ครับมาต่อกันเลยจ้าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะครับปกตินะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับทุกคน เหมือนเดิมจ้า ได้วัตถุดิบมาจากบ้านอีกเหมือนกันจ้าทุกคน คุณแม่ยาย เตรียมมาให้หมดเลยจ้า ทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้าทุกคน มาด้วยจ้าพี่น้องนี่ เห็นไหมทุกคนเหลืองๆมันจ้า กำลังรุ่นๆเลยจ้าทุกคน มันออกเลยจ้าทุกคนเหลือง มาด้วยจ้าพี่น้องเราจะทำน้ำจิ้มแยกแล้วจ้าทุกคนก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมไทย แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแยกต่างหากนะจ๊ะ ครับ ผงนัวจ้าทุกคน ใส่หลายแซ่บหลายครับ น้ำปลานะครับ อีกเช่นเคยครับทุกคนวันนี้ เราจะใช้น้ำมะกรูดนะครับ ในการบีบมะกรูดก็ยกสูงๆนะจ๊ะทุกคน
ไม่มีน้ำ มะกรูดอ่อน
ถ้าบีบต่ำมันจะผิวมันจะทำให้ ลงไปใน น้ำจิ้มนะแล้วมันจะขมนะจ๊ะทุกคน
ต้องไปใส่มะนาว
เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้มเรา เดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อต้มนะครับทุกคน ตอนนี้ไก่เราก็ ตุ๋นได้ที่แล้วครับทุกคนใส่ไปเลย
หอมครับ
จะเพื่อนๆมาชมความมันของไก่กันนะจ๊ะทุกคน เหลืองอร่ามน่าดูเลยจ้ะ ไก่พ่อตาเรา เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำจิ้มลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ ครับเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้มไก่ บ้านเรานะครับ สูตรกับแกล้มกับข้าวทุกคน เดี๋ยวเราจะไป กินกับข้าวสวยกันแล้วนะจ๊ะทุกคน เริ่มหิวแล้วจ้า ถ่ายไปกลืนน้ำลายไปเลยจ้าทุกคน มาเลยจ้า มาลองกันจ้าทุกคน อย่างแซ่บจ้า ร้อนๆเลยจ้าทุกคนนี่ คนถ่ายไปกลืนน้ำลายไปเลยจ้ะ ไก่กำลังทุกคนมาดูหนัง ครับ แล้วพบกันใหม่จ้า